สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเด้อจ้า พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนจ้า
สบายดีป่ะลุง
เกิดยังขึ้นพี่น้องเอ้ย น้องเยื่ยมมาหาเฮาแต่เช้าเลยมื้อนี้ แม่น้องเดือนยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมาเร่งเฮาแตกโตพี่น้องเอ้ยก็แล้วแต่โตก็บ่งามปานใดดอกมื้อนี้
เจอสำนี่ว่างามได้ป่ะลูกเอ้ย
น้องเยี่ยมเร่งพี่น้องเอ้ย จะเกิดยังขึ้น มาเร่งให้แม่น้องเดือนพาเขาในเมืองพี่น้องเอ้ย
เกิดสงคราม
<laughs> จักนางมีหยังเจ้าให้เขาในเมืองมีข่าวดีบ่ฮะ
แม่มีข่าวดี
จะข่าวดีเรื่องหยังเนาะพี่น้อง
ไปรุ่นป่ะลุง
เป็นรุ่นไปอันส้มนำกันนะพี่น้องว่าจะเป็นข่าวดีเรื่องหยัง เรื่องสิเป็นเรื่องเมื่อวานนี่บ่
สงสัย
เรื่องอันเขาโทรมาพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนอยู่ป้ายก็ไผ่ผู้กำลังขึ้นเนาะไหม น้องเยี่ยมสั่นด่วนลงไปหับซ้ายว่าสั่น แม่น้องเดือนกับสั่นลงมาปีดๆเลย เปิดลงมาห่อจนเหือไหลแค่ข้าวย่อยพี่น้องเอ้ยหมวกก็อยู่เทิงก็ไผ่
คือได้เอาอีกว่า
ก็เลยบอกเขาว่าใส่ซื้อแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าโอ้เป็นอีหยังนะ
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังหัวนางน่ะบ่ฮู้เรื่องหยังเลย
งงเลย
เขาโทรมาคิดว่าผู้บ่าว ฮัลโหลเจ้าสบายดีสันเฮ้อว่าสันผู้บ่าวคือจิสุภาพแต่ว่าสัน <laughs> เจ้าไหนแม่น้องเดือนมาคุยวันนี้ นางบ่ฮู้เรื่องหยังเลย นางมาหาแม่น้องเดือนแต่เช้าๆให้แม่น้องเดือนพาไปเนาะ แต่ไปรอรุ่นรอส้มนำกันนะพี่น้องว่าสิเป็นอิหยังอุ้ยแต่การแต่งตัวของนางพี่น้องเอ้ย
แม่
มาเฮือนทำแม่จนบ่จื้อผู้ใดว่าซั่น
จะอัดยันไปพุ่นปะลุงเอ้ย
มิดซิดแต่งตัวมิดซิด เหมือนโจร500โจร500ใครเนาะพี่น้องใครก็โจร20 บาท <laughs> อย่าขับไว้แล้วเลย
แม่
หนาว อากาศหนาวเหลือเกิน แค่แต่ว่ามีแดดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
เฮาก็สิปิดมิดซิดแต่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านผู้บ่าวน้อยเพิ่นแนม
นะ
<laughs> บัดสิว่าโอ้ เอ้า ไปกับน้องเมื่อน่ะไปกับน้องเยี่ยมพี่น้อง น้องเยี่ยมน่ะปิดหน้าไปน้องเดือนน่ะเปิดหน้าบัดผู้บ่าวบัดวู้ใส่จักสิ จักเพิ่นแซวเฮาผู้เปิดหน้าหรือว่าแซวน้องเยี่ยมปิดหน้าก็บ่ฮู้
สงสัยอยู่สงสัยแซ่บแม่น้องเดือนอยู่
แน่
เสน่ห์แห้งว่าซะ เสน่ห์แห้งเสน่ห์แห้ง
พี่น้องเอ้ยเวลาเปิดกล้องก็โฟกัสเอาแต่หน้าเจ้าของกับใครแน่ มันไปใส่หน้าน้องเยี่ยมน้ำหลงงามเบิดพี่น้องเอ้ย ทางเราฮอดบ่งามมันงาม แล้วรุ่นละซ้ำนะพี่น้องว่าสิเป็นอีหยังนะพี่น้องไปฮอดเฮาก็สิเปิดกล้องให้เบิ่งอีกเทื่อหนึงนะพี่น้อง มันเลาะตลาดพี่น้อง แม่น้องเดือนซื้อจน หิวจนแค้นกล่อง ยังบ่ได้ฮอดเป้าหมายเด้อพี่น้องเอ้ย พาอันน้องเยี่ยมมาก็เลยได้ถือโอกาสซื้อกับข้าวมาไว้ให้สร้างเนาะสร้างที่จะมาเฮ็ดเรือนน้องสาว บาโต แดดแท้ว่ะ สิไปหิ้วอันของอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ยคิดหนักไปน้องเดือน น้องเยี่ยมกินข้าวเช้าแล้ว แสดงว่าเอื้อยยังบ่ทันกินคนเดียว อ้อก้อย ปาโต พาเสลยพี่น้องเอ้ย ว่าถ้าไปเสลยอยู่บ่อนมันเนาะ
มีพันกี่คุณบ่
อืม
ไม่มีพันกี่ไปเลย
ค่าฝากรถ
มีแต่ไปรอด
100เจ้าที่เท่าไหร่
34 ปีรถ
มัดคองใส่กระตารถบัดนี้
แม่นเพื่อนกำลังอันนั้นก็ลงเลย
กำลังจัดของใส่กระตารถพี่น้องเอ้ย มีแต่ข้าวปุ้นมีแต่แนวหนักๆพี่น้อง
แม่น
ซื้อของมาให้สร้างกิน สร้างเฮ็ดเรือนให้น้องสาว
จักคนซื้ออิหยังแหน่ก็ลง
มีปลาทู มีปลาทูแล้วก็มีหัวใจหมู มีแหนมเนาะ
แม่นหลายอย่าง
ปีกมีปีกง่ายแน่ เยี่ยมเคยซื้ออยู่บ่
อยากกินอันนั้นเด้ไปซื้อก่อน
กินหยัง
พาไปซื้อแหน่
กินหยัง
อยากกินขนมครก
เดี๋ยวให้ของมาก่อน เพิ่นอยู่ในจะคือบ่เว้าหึ
ตอนนั้นยังบ่ได้แตกเงิน ก็เลยว่าคิดไว้ก็เลยบ่ซื้อ ตอนนี้แตกเงินแล้วก็ซื้อ
เขาก่อน5,000ต่อเขา ซื้อจักพัน
5,000
หกก่อน
อืม
โอ้ยบัดนี้แนวเพชรอ้าวเดี๋ยว แนวเผ็ดแนวแซ่บพี่น้องเลยถุงขาด โดยเฉพาะถุงใหญ่มันหอม
ขาดซะแล้ว พริกคนอ้าวเฮีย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 
เฮีย ทำไมเอามา แป๊บหนึ่ง ตรงเสียกระยามันเนาะดีกว่ามันเหี่ย เอาให้อีกอัน หมดใหม่
ยกใจไปนี่ จงขาดไปลงเลย เต็มกระตาโหลดเลย
มีหน้าที่มัดค่ะ เพราะว่ามือเราต้องเอาไปถือของพี่น้อง
แม่
เราต้องมัด เพราะว่าอันนี้มันของเบาเนาะ แล้วสิไปซื้อของที่หนักกว่านี้พี่น้อง ตามไป <coughs> กำลังสิฮอดพี่น้อง เด้นะ วันโหลดนี่ มีไซขนส่งจ้า คนละบ่อนเด้อพี่น้องก็ไปเอาเหมือนน่ะ ใส่ของอยู่บ่ได้บ่มีใบสลิปพี่น้องเอ้ยบ่มีสลิปของ มี FC ฝากของมาให้น้องเยี่ยมพี่น้อง น้องเยี่ยมก็ยังบ่ฮู้เลยว่า FC ท่านใดเนาะเป็นผู้ ส่งของมาให้เพราะว่านางตามของบ่เป็นนางบ่ฮู้ว่าเพราะว่ามีอยู่ 2-3 คนเนาะก็สิส่งมาให้นาง แต่นางก็บ่ฮู้ว่าเป็นคนใดส่งมาฮอดก่อนเพราะว่านางตามของบ่เป็นแล้วก็บ่มีสลิปของ จะค่ากล่องอยู่เท่าใดเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นเนาะพี่น้อง มันใสพี่น้อง มันใสคนบ่ฮู้เรื่องอิหยังเลย FC น่ะส่งไว้สลิปของมาแล้วแต่เพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าอิหยังคือใบสลิปของจักฮู้อิหยังว่าซั่นบ่ฮู้เรื่อง แล้วเฮามาค้นเบิ่ง มาเอาของเขาอะบ่ให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีสลิปของเนาะบ่มีอันรหัส มาค้นเบิ่งจะได้ฮู้ หมั่นไส้คนพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย บริษัทมีไซขนส่ง เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิกล่องใหญ่หรือน้อย สิหนักหรือสิเบา <laughs> ไปโจมเอาเยี่ยม ไปโจมเอานะเพิ่น <laughs> ขี้งอพี่น้องแม่น้องเดือนยืนหูแบกอีกแล้ว
แม่น้องเดือนบอก
โดย
แม่น้องเดือนนะบ่ครับ
แม่น
มีจักกล่อง
มีจะกล่องเยี่ยม บ้า พี่จ๋า
เดี๋ยวมาแบกวัน
คน พี่จ๋าคนที่ส่งของมา ถ้าไม่มีของแม่น้องเดือนแม่น้องเดือนเสียใจนะจ๊ะ <laughs> คนที่แบกกล่องคือแม่น้องเดือนเด้อ <laughs> น้องเยี่ยมเป็นคนขับรถแต่ว่าแม่น้องเดือนเป็นคนแบกกล่องพี่น้อง ถ้าบ่มีของแม่น้องเดือนแม่น้องเดือนน้อยใจเด้อพี่เด้อ
95,000
ก็15,000น้องเยี่ยม 100ที่เท่าไหร่บ่
100บ่3
35ค่ะ
7 5
ป๊าดพี่ แม่น้องเดือนจะเอามาไว้ติพี่ จะได้ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า พี่คนที่ฝากของมาให้ ของทางในสิมีของแม่น้องเดือนอยู่บ่เนาะจ้า คนใดสิฝากของมาให้น้องเยี่ยมข้าวหลังให้มีของแม่น้องเดือนนำเด้อเพราะแม่น้องเดือนเป็นคนแบกกล่องพี่น้อง <laughs> สิไหวบ่ล่ะแบกกล่องพี่น้อง <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง แม่น้องเดือนสิแบกกล่องนักๆดิพี่น้องเอ้ยลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยค่ะว่ากราบสบายดี